สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆมาตั้งหลายวันนะครับ วันนี้ก็เลยมาพูดนั่งพูดนั่งคุยกับ เพื่อนๆกันบ้างนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของ ของผมนะครับสำหรับช่องเอกสายหมุน ที่ผมรีวิวไปในคลิปที่ผ่านมาก็ตอนนี้ผมก็ได้นำฮอคืนเจ้าของเขาไปแล้วนะฮะก็คือผมก็ไม่เอาหรอก สำหรับไอตัว รอสี่สองศูนย์นะฮะ ก็ ค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะฮะช่วงนี้ก็เลยไม่เอาดีกว่านะฮะก็เลยคืนคืนเจ้าของเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับไอตัวรอสี่สองศูนย์แล้วก็ไอที่ว่าเรื่องโดรนก็ก็คืนไปด้วยนะฮะก็คิดว่ามันคงจะนิ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือบอกกันตรงๆเลยนะครับว่าไม่มีงานเลยนะฮะก็ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับ ก็มีโทรมาสอบถามเรื่องการเซตกล่อง บี เอ็กซ์ การเซตกล่อง K-Bar เรื่องแล้วก็ปัญหาเรื่องฮอต่างๆเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงบอกกับเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับก็คือว่า สำหรับเพื่อนๆนะครับหรือ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ซื้อของจากคนอื่นนะครับหรือแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับมีปัญหานะครับส่วนใหญ่ก็จะโทรมาปรึกษาผมนะครับก็จะ มีหลายคนนะครับซึ่งคือบางทีเนี่ย ผมก็ไม่กล้าที่จะบอกนะครับ ในตรงในส่วนที่ผมไม่ค่อยกล้าจะบอกเพราะว่า คือผมไม่รู้ที่มาที่ไปกับของชิ้นนั้นที่คุณไปซื้อมานะครับว่าคุณซื้อมาในราคาเท่าไหร่คุณซื้อจากใครอะไรยังไงคือผมไม่รู้ตรงนั้นแล้วก็เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่คุณไปซื้อของกับคนนั้นมาเนี่ย ในตรงนั้นผมก็คือผมก็ไม่รู้เรื่องนะฮะพอโทรมาปรึกษานะครับผมก็ให้คำตอบไม่ได้บางทีผมบอกไปอาจจะแบบมั่วๆหรืออาจจะผิดผิดถูกๆอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า ในการ service การบริการเนี่ยตรงนี้ก็คือ ผมบอกเลยนะว่า ถ้าเกิดมาถามนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยผมก็จะพอบอกให้ได้นะครับ คือขนาดเพื่อนๆนะครับเวลาที่เซตกล่องหรือว่าเซตฮออะไรเงี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องอยู่ตรงหน้ากล่องอยู่ตรงหน้าฮอถึงจะทำได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุยโทรศัพท์กันอย่างเงี้ยแล้วแล้วถามนะครับผมจะ ไม่รู้ตอบไม่ได้นะครับขนาดผมทำกดปุ่มเมนูอะไรอย่างเงี้ยผมบางทีผมก็มั่วๆเอานะฮะบางที มันไม่สามารถจะมาจำได้นะว่าเมนูนี้ทำอะไรเมนูเมนูนี้ทำอะไรเมนูนี้ทำอะไรบางที บางทีผมไม่รู้นะครับที่ไม่รู้เพราะว่ามัน มันไม่มันไม่ได้อยู่กับหน้างานนะครับมันไม่ได้อยู่หน้างานเราก็เลยตอบไม่ได้ตรงเนี้ยที่ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของการ service การดูแลนะฮะ ตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะ ทำได้นะครับเพราะว่าของนะครับไม่ได้ซื้อกับผมมานะครับผมจะต้องมานั่งตอบมานั่งช่วยเหลือคุณอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันก็ ค่อนข้างที่จะ มันมันมันไม่ได้เป็นหน้าที่ของผมอะนะฮะพูดตรงๆเลยดีกว่านะฮะ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สมมติไปซื้อของกับคนคนหนึ่ง มาอย่างเงี้ย แล้วก็คุยกับเขาสอบถามเขาให้เคลียร์นะครับว่าของมีปัญหาอะไรไหม เอ่อ servo ปกติหรือเปล่านะครับ วิธีการเอาไปดูแลต่ออะไรทำยังไงอะไรยังไงตรงนี้ก็คือคุณก็ต้องไปตกลงกับคนที่คุณซื้อมานะครับ พอถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อมาของมาเสร็จแล้วคุณโทรมาหาผมนะครับผมก็จะไม่รู้ตอบไม่ได้นะครับตรงนี้ก็อย่ามาโกรธกันนะครับอย่ามาอย่ามาโกรธกันเพราะบางทีผมก็ไม่รู้จริงๆนะฮะ คือแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของมือใหม่นะครับ ที่มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เฮลิคอปเตอร์นะครับ คือ มือใหม่บางคนเนี่ย ไม่เข้าใจนะครับว่าเราควรจะเริ่มเล่นฮอไหนดี นะครับบางคนก็ไปซื้อฮอลำละพันกว่าบาทมานะครับจากห้างสรรพสินค้าหรือว่าจากตลาดนัดทั่วๆไปหรือว่าจาก คนที่เขาเอามาขายในเฟซอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นะครับพันกว่าบาทซื้อมา พอบินไม่ได้นะครับโทรมาหาผมนะครับผมก็โอ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันเป็นอะไรถึงบินไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นฮอลำนั้นนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับตรงนี้ก็ต้อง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 แจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับตรงนี้ว่าผมไม่สามารถที่จะ service ได้นะครับแต่ว่า ก็ก็ผมก็เห็นใจอยู่นะครับมือใหม่บางทีมันใช้เงินเยอะนะฮะถ้าคุณจะก้าวถึงขั้นไปเล่นบิน สาม ดี เนี่ย ก็จะต้องใช้เงินที่ เยอะกว่าผมจะบินได้ขนาดนี้ผมก็หมดเงินก็ตกเป็นแสนนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ระยะเวลาประมาณไม่ต่ำกว่าห้าปีที่ผมเล่นมา ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะฮะ ผมแนะนำเลยว่า เอ่อต้องคิดดูให้ดีๆนะครับว่าควรจะมาเล่นหรือเปล่านะครับถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินอย่ามาเล่นดีกว่านะครับเพราะว่าจะทำให้มีผลกระทบในเรื่องของการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเงินเดือนที่เราได้มาเราก็อาจจะไม่พอนะครับเนี่ยมีเพื่อนๆคุยมาคุยกับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเยอะมากวันนี้ผมก็เลยต้องมาพูดบอกให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง นะครับก็ เรื่องแรกนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ service ดูแลตรงนี้ผมขอย้ำเลยนะว่า ผมอะ เอ่อ คือโทรมาสอบถามอะไรนิดหน่อยได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อของจากคนอื่นแล้วมาถามผมอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะว่าผม bye ดีกว่านะฮะ ก็ถ้าซื้อจากของคนไหนมาซื้อจากใครมาก็ไปถามคนนั้นนะฮะ นะครับก็ ก็บางทีก็ ผมก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะครับว่าของที่มาที่ไปเป็นยังไงอันนี้ผมขอแจ้งไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็สองก็คือเรื่องของ มือใหม่ที่จะก้าวเข้ามาเล่นนะครับฮอราคาแพง นะฮะฮอราคาแพงลำหนึ่งก็เป็นหมื่น นะครับบางคนก็ไปซื้อเป็นสเกลมา ที่เป็นแบบว่า สำเร็จเลยอย่างเงี้ยแกะกล่องมาบินได้เลย นะครับพอมีปัญหาปุ๊บก็ทักมาหาผมมาสอบถาม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของเล่นชิ้นนั้นนะครับคือผมก็ไม่สามารถจะรู้ได้ นะฮะแล้วบางทีโทรมาก็มาบอกว่าเขาไม่รับสายผมเลยนะครับเขาทำไมถึงติดต่อยากอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ขายของให้คุณนะฮะแล้วคุณคุณซื้อมาคุณก็ต้องไปติดต่อคนนั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผมเนี่ย ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาต้องมาตอบคำถามคุณเรื่องพวกนี้นะครับเพราะนี้ผมขอแจ้งไว้ก่อนนะฮะก็ คุยกันแบบตรงๆนะครับสำหรับในคลิปวันนี้ นะครับหรือว่าถ้ามีปัญหานะครับเพื่อนๆก็ส่งคอมาให้ผมเช็คหรือว่า service หรือว่าซ่อมแซมได้หรือว่าเอามาปรับเซตตั้งค่าได้นะครับช่วงนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่มีงานนะครับผมไม่มีงานเลยเพราะว่าพอผมไม่มีงานปุ๊บเนี่ยผมก็จะหันเหไปทำเพิ่มอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเอกกินเที่ยวนะครับ ก็ แต่ช่องนั้นก็ทำแล้วก็ยังไม่มีรายได้นะก็ทำไปก่อนนะครับเผื่ออะไรดีๆมันก็จะตามมานะครับก็แต่อย่างหนึ่งก็คือเป็นการช่วยเหลือสังคมเป็นการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดลพบุรีนะครับว่ามีร้านค้าอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือผมมาทำเพื่อสังคมจริงๆนะครับแต่ในส่วนของ ค่าเหนื่อยค่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือผมก็ หวังนิดๆนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ออกไปก็มีค่าใช้จ่ายเนาะค่าน้ำมันรถไหนจะค่ากินนะครับทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น ก็ทำไว้ก่อนนะครับก็พยายามที่จะโชว์ผลงานของการตัดต่อคลิปวิดีโอการใส่เอฟเฟกต์ การตัดต่อคลิปเนี่ยก็คือให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นเผื่อที่จะคนมาดูกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีผลอาจจะหวังเล็กนิดนึงในเรื่องของรายได้จาก YouTube ด้วยนะครับตรงนั้นได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็ทำไปก่อน นะครับ อ่าแล้วก็ ในส่วนของลูกค้าที่สั่งอะไรบ้างนะครับอยากจะสั่งของสั่งอะไรก็สั่งที่ผมได้นะครับ ไม่ว่าจะในพวกอะไหล่เฮลิคอปเตอร์หรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือจะเป็น servo อะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ผมก็จะ connect กับร้านค้าเพื่อที่จะ ติดต่อให้กับลูกค้าได้นะครับ ครับแต่ถ้าสั่งกับผมนะครับผมก็จะดูแลให้อย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสั่งประกอบเฮลิคอปเตอร์มาใหม่หรือว่าจะซื้อแบตเตอรี่หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะดูแลให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อจากที่อื่นมานะครับ ก็มีปัญหาก็โทรไปถามคนที่เราซื้อมาจะดีกว่าดีที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาตามมาทีหลังถ้าเกิดว่าผมให้ข้อมูลที่ผิดๆไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะย้อนหาตัวผมนะครับตรงนี้ก็มาชี้แจงให้กับเพื่อนๆนะครับให้รับทราบนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของผมอยู่นะครับก็ สนับสนุนของผมก็มาซื้อของกับผมก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็ นั่งพูดนั่งคุยกันนะครับ ก็เกือบสิบนาที <laughs> นะฮะ คิดถึงเพื่อนๆนะครับ ก็เลยต้องมาทำคลิปเพราะว่าไม่ได้ทำมาหลายวันเลย เพราะไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วนะตอนนี้ <laughs> เวลาที่จะไปบินก็ยังไม่ค่อยจะมีนะฮะ นะครับ กลับมาก็มัวแต่ตัดต่อนะครับ ก็ทำแต่ช่องเอกกินเที่ยวแล้วตอนนี้นะฮะก็ ช่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะซาลงไปนะครับ เพราะว่าไม่ด้วยความที่ว่าไม่มีงานด้วยนะฮะตอนนี้ โอเค วันนี้ลาไปก่อนฝาก subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train.